สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าอาจารย์เดี่ยว ก็มีเรื่องที่จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเพื่อนรักสองคน เหมือนจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนึ่งนะฮะของปีหนึ่ง เรื่องเนี่ยมันเกิดอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับ แต่ว่าจะไม่ขอบอกพื้นที่แล้วกัน ก็เพื่อนคนแรกนะฮะ เจ้าเฟิร์สนะครับ เจ้าเฟิร์สเนี่ยไปเรียนอยู่ที่มหาลัยอยู่แถวภาคตะวันออกนะครับที่ติดทะเลนะฮะอยู่ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มันมีแบบว่าปิดปิดเทอมภาคฤดูร้อนพอปิดเทอมภาคฤดูร้อนใช่ไหมก็กลับบ้าน พอกลับบ้านไปเนี่ยก็มาพบปะมาเจอเพื่อนๆครับ เจ้าเฟิร์สเนี่ยจะมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งชื่อเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งนะครับอ่าก็จะเป็นเพื่อนที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีไม่ได้ไปไหนเป็นอยู่ในพื้นที่นั้นอยู่แล้วอ่าพอกลับมาพอปิดเทอมภาคฤดูร้อนนะครับไปเรียนมหาลัยกลับมามาเจอกันก็อ่ามานัดเฮฮาสังสรรค์กันทั้งสองคนนี้ก็มีนิสัยก็ชอบเฮฮาชอบเมาอ่าพากันไปทำเรื่องที่มันเป็นเรื่องวัดใจต่างๆนะครับช่วงที่ปิดเทอมนะครับช่วงที่กลับมานะครับ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะสองคนนี้มีความคิดว่าอยากจะไปทำกิจกรรมอยากจะไปเดินป่ากัน ก็เลยคุยกันนะคุยกันว่าเนี่ยจังหวัดในจังหวัดเราเนี่ยมันมีพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติหลายที่นะมันมีพื้นที่มันติดเขาใหญ่บางอำเภอนะก็เลยนัดกันนะฮะว่าวันเนี้ยเดี๋ยวจะไปจะไปเที่ยวกันนะไปกันสองคนเลยคือแบบว่ามันมีแผนคิดขึ้นมาเคยเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับแบบว่านึกขึ้นมาปุ๊บเออเราก็อยากไปเลยแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยนะไม่ได้วางแผนอะไรนึกขึ้นได้แล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับทั้งสองคนนั้นก็เป็นอย่างนี้เลยฮะนึกได้ก็ไปเลยนะไม่ได้เตรียมอะไรกันไปเลยนะมีแค่โทรศัพท์มือถือน้ำหนึ่งขวดนะแล้วก็บูแล้วก็พวกบุหรี่อะไรอย่างนี้ทั้งคู่นะครับขับรถกันมาถึงจุดที่แบบว่าทางเข้าน้ำตกสถานที่ที่หนึ่งแล้วกันนะระหว่างทางนะทั้งทั้งคู่ก็ขับรถชมวิวคุยกันไม่ได้เจอกันนานนะก็คุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างเพื่อนไปเรียนเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ขับรถขึ้นมา พอมา แต่ว่ามันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างทางเนี่ยมันไม่มี รถผ่านหรือว่าผู้คนเลยนะ มีแต่ร้านค้าที่มันปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ พอถึงทางเข้า อ่า บรรยากาศนี้ร่มรื่นนะครับ มีนกมีอะไร มีลมพัด นะ มีป่าล้อมรอบ แต่ว่า ไอ้ตรงลานจอดรถตรงนั้นทางเข้ามีรถเขา รถพวกเขาแค่คันเดียวนะครับ อ่า ทั้งคู่ก็เดินสำรวจรอบๆนะครับ อ่า ลองเดินสำรวจรอบๆดูว่ามีอะไรบ้าง ก็พบว่ามีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ที่เปิดอยู่ตรงทางเข้าเลยครับ เป็นเพิงเล็กๆนะครับเก่าๆ เป็นร้านขายพวก ขนมพวกถั่วเป็นแบบร้านเพิงเก่าๆนะครับ มีของไม่กี่อย่าง มีป้าแก่ๆคนหนึ่งนะฮะ หน้าตา มอมๆหน่อย นั่งอยู่ทางเข้า ทั้งคู่ก็เดินเข้าไปถาม ป้า แถวนี้เป็นยังไงบ้าง อะไรยังไง เออป้าเขาก็คุยว่าโอ้ช่วงนี้คนน้อยเนาะหนูจะเดินเข้าไปเหรอลูก ข้างในมันไม่ค่อยมีอะไรนะ อะไรอย่างงี้ เมื่อ คุยกับป้านะฮะ ป้าก็บอกว่าก็ไม่อยากก็เตือนเหมือนไม่อยากให้เข้าไปครับ เพราะว่าจากข้างในมันมีเหมือนมีสัตว์ร้ายอะไรเงี้ย มีช้าง มีเสือฮะ แต่ทั้งคู่ก็ ด้วยความคึกคะนองครับ วัยรุ่นก็ ยังอยากจะขอเข้าไป แต่ทั้งคู่ก็ พากันเดินเข้าไปฮะ ก็พากันขอบคุณป้า แต่ก็ยังเดินเข้าไปครับ เดินเข้าไป พอไปถึงทางเข้า มันมีจุดสังเกตฮะ มันมีทางน้ำครับ ทางน้ำไหล แต่ทางน้ำนั้นฮะ มันแห้งครับ มันแห้งจนแบบว่าเดินข้ามเขาไม่ได้ เพราะเหมือนไม่มีน้ำเลย ช่วงที่เข้าไปมันเหมือนเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ เออ ลืมบอกไปนะครับ พอน้ำมันแห้งนะฮะ ทั้งคู่ก็เลยแบบว่า อืม ทำหน้าน่าผิดหวัง ช่วงที่จุดเขาได้น้ำที่มันไม่มีน้ำเหมือนที่ป้าเขาบอกเลยนะ เหมือนที่ยายเขาบอกไว้ ว่าน้ำอ่ะมันไม่มี แต่ทั้งคู่ก็ ก็แบบว่าด้วยความที่ วัยรุ่นนะฮะ มุทะลุ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราแบบว่าเดินเข้าไปอีกอะเดินย้อนทางน้ำเข้าไปอีกอะไรเงี้ย มันจะเจอน้ำไหมไหนๆก็มาแล้วอุตส่าห์ขับรถมาตั้ง เกือบชั่วโมงอะไรเงี้ยครับนะมาหาที่ นั่งเล่นพักผ่อน ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจนะครับก็ พากันเดินเข้าไปนะครับ ไปสังเกต ว่าอ่ามันจะมีทางที่แบบว่าทั้งคู่สังเกตว่ามันจะมีทาง ที่เหมือนจะแบบว่ามีเจ้าหน้าที่ถาง ทางทางแบบว่าให้คนเดินเข้าไปอะไรเงี้ย เออพอคิดว่าเอ้ยตรงนี้มันน่าจะเป็นทางคนเดินเข้าไปนะทั้งคู่พากันเดินเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยๆตอนแรกก็ เดินเข้าไปนะครับ ก็ยังเห็น เอ่อ ธรรมชาติเห็น ความโปร่งของป่าอยู่แต่พอเดินเข้าลึกเข้าไปก็เริ่มสังเกตว่าเฮ้ยมันเริ่มทึบลงทึบลงเออ แต่ว่ามันยังมีทางให้เดินเข้าไปอยู่ครับมันก็จะมีและมีจุดที่ให้สังเกตอย่างอ่ะต้นไม้ใหญ่อ่า ทั้งคู่ก็บอกเอ้ยไอ้เราเดินผ่าน จุดนี้นะก็จำไว้จำไว้ทั้งคู่อ่ะก็เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไป จนลึกเข้าไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าทั้งคู่อ่ะ เดินเข้าไปจนแบบว่าได้ยินเสียง น้ำไหล อ่าทางด้านขวา เหมือนเขาเดินขนานกับลำธารที่มันแห้งไปครับจนได้ยินเสียงน้ำอยู่ทางด้านขวา ทั้งคู่พอได้ยินเสียงน้ำปุ๊บเฮ้ยก็ดีใจก็พอ เดินแหวก ทางที่แบบว่าควรจะเดินต่อไปครับออกมาพอเจอน้ำก็ดีใจ แต่ว่าพอสังเกตไปเอ๊ะน้ำมันยังน้อยอยู่นะฮะ มันมีแค่ข้อเดียวนะฮะพอเหมือนแบบน้ำมันยังแบบว่ายังน้อยยังแบบว่ามันยังขึ้นมาแค่ข้อขานะครับผมแบบว่าก็เลยอยากจะเดินเข้าไปอีก ยังไม่พอใจว่ากันเถอะ นะครับ ก็พากันเดินต่อไปครับเดินครับอีกเดินคราวนี้เดิน ตามน้ำตกเข้าไปเลยนะครับตามธารน้ำน้ำก็ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น จนเวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไปเจอจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าเฮ้ย เราพอใจกับจุดจุดนี้แล้วแหละทั้งคู่พอใจเจ้าหนึ่งกับเจ้าเฟิร์สอะพอใจกับจุดจุดที่เขาเดินมาถึงละ มันเป็น ลักษณะมันจะเป็น เหมือนมีแสงที่สาดส่องลงมาเหมือนแบบในหนังเลยในหนังเทพนิยายเลยครับมี ผีเสื้อบินมีน้ำตกมีโขดหิน มี แสงแดดระยิบระยับที่มันส่องกระทบหินกระทบน้ำอะครับ เออ อย่างนั้นเลยโอ้ทั้งคู่ นั่งเล่นน้ำกัน นะเอาน้ำมากิน อ่าสูบบุหรี่พักผ่อนพักก่อน จนเวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับจนทั้งคู่รู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะกลับได้ละ อ่านะครับตอนนี้ พอทั้งคู่เริ่มรู้สึกว่าควรจะกลับได้แล้วนะครับก็ได้เตรียมตัวกลับอ่า พอคราวนี้สิครับพอเดินทั้งพอเดินกลับครับทั้งคู่เจ้าเฟิร์สกับเจ้าหนึ่งนะครับ เริ่มตระหนักนะครับเริ่มตระหนักว่าเอ๊ะ ทางเข้าทางออก เริ่มจำไม่ได้ แต่ว่าเหมือนเจ้าเฟิร์สจะจำทางเข้าได้นะครับ ก็เลยพาเจ้าหนึ่งเดินขึ้นมาจากทางน้ำตกนะครับ พอเดินขึ้นมาเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ เจ้าเฟิร์สกับเจ้าหนึ่งก็ได้ตระหนักกันว่าเฮ้ยทั้งคู่เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอะหลงป่าแล้ว เออ นะครับทั้งทางข้างหน้าทางข้างหลัง ซ้ายขวาภาพเหมือนกันหมดเลยนะครับ เป็นต้นไม้เป็นป่าเป็นเถาวัลย์ เป็นต้นไผ่นะครับได้ตระหนักว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ย เจอเอาแล้วเจอความประมาทนะครับเลินเล่อ เล่นตัวเองเข้าแล้วนะครับ พอทั้งคู่เริ่มรู้ตัวว่าหลงป่าก็ เริ่มตั้งสติกันก่อนนะทั้งคู่ก็คุยกันนะเจ้าเฟิร์สเจ้าหนึ่งนะครับ ก็ไม่อยากให้มันเตลิดไปมากกว่านี้เออคุยกันก่อน เสร็จแล้วนะครับทั้งคู่ก็ได้พากันเดินสำรวจเส้นทางนะครับเดินสำรวจเส้นทาง เจอเหมือนเส้นทางที่ อะไรมันเดินผ่าน อาจจะเป็นคนอย่างเงี้ยฮะเหมือนเหมือนเป็นทางเดินเข้าไปเจ้าเฟิร์สกับเจ้าหนึ่งนะครับมันก็เลยแบบว่าลองเดินตามลงไปดูก่อนนะครับ เอาคือเอาสรุปง่ายๆคือเดินมั่วนั่นแหละครับ แล้วหลงป่าด้วยนะครับเพื่อนๆคิดดูนะแล้วก็เดินมั่ว เดินมั่วตามทางไปนะครับเดินมั่วตามทางไป คราวนี้เริ่มเจอหญ้าสูงครับเจอหญ้าสูงนะฮะ เจอเดินไป ผ่านไปเจอดงไผ่นะครับคราวนี้เจอไผ่ต้นใหญ่มากครับต้นเท่าขาใหญ่กว่าขาคนอีกนะฮะ ต้นสูงแล้วก็เริ่มแล้วเจอแบบว่า ต้นไผ่หัก เออมันหักพาดมาเลยนะครับ เริ่มแปลกๆแล้วนะครับเริ่มแปลกๆแล้ว แต่ทั้งคู่ก็แบบว่ายังแบบว่าลองเดินเข้าไปอีกนิดนึงแต่คราวนี้ครับ สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ต้อง ตระหนักว่าไม่ควรเดินเข้าไปอีกนะครับเพราะว่า หลังจากที่ทั้งคู่เดินผ่านเข้าไปนะผ่านจากต้นไผ่เข้าไปนะครับ ไปเจอ เขาได้ไปเจอต้นกกครับที่เป็นสูงมากๆเลยสูงเท่าตัวคนเลยสูงกว่าคนอีกท่วมหัวเลย มันจะมีทางเดินเข้าไปแล้วมันจะมีซอยแยกแยกแยกเหมือนเป็นรากไม้ อะไรก็ไม่รู้ทำให้ทั้งคู่มันถึงเดินเข้าไปอีกนะทำไมไม่เดินออกมาก็ไม่รู้นะครับเจ้าเฟิร์นกับเจ้าหนึ่งฮะเดินเข้าไปนะครับ ตามแยกต่างๆเขาได้ไปเจอครับ ไปเจอกองขี้ช้างครับ ไปเจอกองขี้ช้างโอ้โหคราวนี้นะครับ หัวตั้งนะทั้งคู่ ตกใจฮะ รีบวิ่งกลับออกมาครับรองทงรองเท้าหลุดเละเทะนะฮะเอาวิ่งออกมาครับวิ่งออกมา กลับมาที่ตรงน้ำตกเหมือนเดิมนะครับกลับมาที่ตรงน้ำตกเหมือนเดิม คราวนี้นะครับ ตั้งสติกันไม่ถูกนะครับ เริ่มคิดกันก่อน ว่าอะไรยังไงดีนะครับ จะจำคราวนี้เริ่มสติแตกกันแล้วฮะเจ้าหนึ่ง นะฮะเริ่มสติแตกนะครับเจ้าหนึ่ง เริ่มรวนนะฮะจำทางเดินเข้ามาไม่ได้ทางออกไม่ได้นะครับจนเจ้าเฟิร์สต้องแบบว่า ตวาดนะครับ ให้แบบว่า สงบสติอารมณ์ก่อนแต่ด้วยอะไรดลใจไม่รู้นะครับ เจ้าเฟิร์สนะครับเจ้าเฟิร์สมีความคิด เหมือนเจ้าเฟิร์สจะเป็นพวกที่แบบว่า ชอบดูคลิปเกี่ยวกับธรรมชาติ ชอบดู เรื่องราวที่เกี่ยวกับการเดินป่าเดินอะไรอ่านนิยายอะไรเงี้ยครับ เลยมีความคิดว่าถ้าเราเดินตาม ลำธาร เดินตามน้ำไปเรื่อยๆเราอาจจะเจอหมู่บ้านหรือเราอาจจะเจอรีสอร์ทหรือเราเราอาจจะเจออะไรบางอย่างที่จะช่วยเราได้ แต่ตอนเนี้ย เรายังเราเราจำทางออกไม่ได้แต่ว่าถ้าเราเดินตามน้ำไม่ได้มันอาจจะช่วยเราได้ ในความคิดของเจ้าเฟิร์ส เป็นความคิดแบบว่าต้องลองเสี่ยงดูนะครับเสี่ยงว่าจะเดินตามน้ำไม่รู้ว่าจะเจออะไรไหม คราวนี้เจ้าหนึ่งก็แบบสติแตกเลยว่าจะเอาอยัางไงต่อ เจ้าเฟิร์สก็ พาครับพาเจ้าหนึ่งเดินเลยครับ เดินตามน้ำไปเรื่อยๆเดินไปเดินไป พอเดินไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าเฟิร์สเจ้าหนึ่งเนี่ยก็แบบว่าทั้งบรรยากาศทั้ง หลอนนะครับทั้งแบบว่าเสียงนกเสียงอะไรเริ่มหายไป บรรยากาศเริ่มครึ้มลงมืดลงนะครับเวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าตอนเนี้ย น่าจะเริ่มจะเย็นแล้วแต่ถ้าสองคนเนี้ยคิดว่าถ้าเดินออกนอกป่าไม่ได้ถ้านอนค้างเนี่ยยุ่งแน่ๆเลยครับถ้าว่ามืดก่อนแล้วเดินไม่ได้ออกยังออกไม่ได้เนี่ย ซวยแน่ๆเลยก็พากันเดินจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวเดินตามน้ำไป สักพักหนึ่ง ไปเจอชั้นน้ำตกนะครับชั้นน้ำตกก็ พากันเดิน อ้อมลงมาอีกนะครับ คราวนี้สิครับ เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งนะครับ มีลักษณะบางอย่างผิดไปนะครับเวลาเดินตามมาช่วงนั้นนะครับ มีอาการ ตัวสั่น เหงื่อออกตัวซีด ตาเบิกพลงเหมือนว่าเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง นะครับ เป็นอาการคนตกใจคนช็อกนะฮะ เจ้าเฟิร์สเห็นอย่างนั้น ตกใจสะกิดเพื่อนเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเจ้าหนึ่งค้างเจ้าหนึ่งค้างแบบว่า ทำอะไรไม่ถูก แบบตัวสั่นครับแบบ ตัวแข็งครับ โอ้เจ้าเฟิร์สเอายังไงตัวหู ซวยละ ทำอะไรไม่ถูกครับ เพื่อนที่เดินมาด้วยกัน แข็งทื่อมองค้างอะไรแบบ อึ้งฮะ เจ้าเฟิร์สก็แบบว่าเฮ้ยตะโกนเลยเฮ้ยเพื่อน มันเป็นอะไรกระแทกนะครับแบบ ทำแบบปลุกนะฮะปลุกให้มันตื่นนะครับ สักพักหนึ่งเจ้าหนึ่งสะดุ้งครับ หันมาหาเจ้าเฟิร์ส ด้วยสีหน้าที่ตกใจครับ แล้วบอกว่า รีบเดินต่อไปเถอะ รีบเดิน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 เจ้าเฟิร์สได้ยินแบบนั้น ก็รีบพาเจ้าหนึ่ง จำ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 เดิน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  เดินผ่านไป ด้วยเวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับ เจ้าเฟิร์สเจ้าหนึ่งเดินมาจนน้ำที่ เอ่อ เดินตามลำธารครับจนน้ำที่แบบว่าตรงลำธารค่อยๆลดลงลดลงจนน้ำแห้ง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  คราวนี้ ทั้งคู่ก็ ลงมาเดิน ในตัวลำธารเลยครับ รีบเดินกลับเลยรีบเดินกลับวิ่ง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  จนในที่สุดครับ เจ้าเฟิร์ส ที่เป็นคนเดินนำหน้าเจ้าหนึ่งเสมอครับแบบเดินนำตลอด สังเกต เห็นรถตัวเองจอดอยู่ ตรงลำธารที่จอดไว้ครับจอดไว้จุดแรกครับแต่เขาเดินย้อนขึ้นมาไอ้เส้นเนี้ยนะครับไอ้เส้นน้ำลำธารเนี่ย แห้งๆตอนแรกที่เราไว้ตอนแรกครับ ไปเจอรถตัวเองครับคราวนี้ดีใจครับโอ้โห รอดตายแล้วโอ้รอดตายแล้ว ล้มลงเลยตอนนั้นฟ้าก็เริ่มกำลังจะมืดแล้วครับทั้งคู่ก็ดีใจมากๆนะครับที่แบบว่าเฮ้ยกลับมาเจอรถตัวเองแล้วนะ คราวนี้ครับ ทั้งคู่ก็ รีบพากันเดิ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 น แต่คราวนี้ครับเจ้าเฟิร์สสังเกตว่าเจ้าหนึ่งอ่ะ พยายามเดินเลี่ยงจุดบางอย่างครับเดินเลี่ยงไม่อยากจะเดินเข้าไป ใกล้รถมากครับ แล้วบอกว่าแล้วตะโกนแบบว่ากลัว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  แบบอยู่ๆก็ร้องแบบพูดคำว่ากลัวแบบร้องเสียงหลงเลยเงี้ยครับเจ้าเจ้าเฟิร์สก็เลยวิ่งไปหาเจ้าหนึ่งเฮ้ยมึงเป็นไรมึงเป็นไรมึงเข้าเข้ามาที่รถก่อนแล้วเจ้าหนึ่งก็แบบว่าเอามือปิดตา แล้วก็เจ้าเฟิร์สก็รีบจูงเจ้าหนึ่งขึ้นมาขึ้นรถปิดประตูปึกปักขึ้นรถมาสตาร์ทคราวนี้รีบจะออกเลย เจ้าเฟิร์ส ก็เลยแบบพูดกับเจ้าหนึ่งเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะมึงใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วเรากำลังจะออกกันแล้ว ทั้งคู่ก็เลย ไอ้เจ้าเฟิร์สก็เลยขับรถออกย้อนกลับมาพอกำลังจะออกจาก ตรงลานจอดรถครับตรงทางเข้าน้ำตกที่ทั้งคู่เดินเข้าไปนะครับเจ้าเฟิร์สนะครับสังเกต ร้านค้าข้างทางที่เป็นเพิงที่คุยกับยายตอนแรกครับ พอเจ้าเฟิร์สสังเกตเห็นครับ มันไม่มีเพิงครับมันไม่มีลานครับ จุดตรงนั้นมันเหมือนเป็นกอง ซุ้มอะไรที่มันเป็นเก่าๆมันเป็นเพิงเก่าครับที่มีแต่ปลวกหลังคาทะลุไม่มีอะไรเงี้ยครับ ต่างจากตอนแรกที่แบบเดินเข้าไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สิ่งที่ทำให้สยองยิ่งกว่านั้นนะครับ มันมี เครื่องเซ่นไหว้ที่วางอยู่ตรงหน้าร้านนะครับ ทั้งคู่พอพอเจ้าเฟยงั้นขนหัวตั้งเลยครับ ขนหัวตั้งแบบว่าโอ้โห ลุกตั้งแต่หัว ลง ที่สันหลังเลย รีบขับรถหนีออกมาขับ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 ออกมา พอขับออกมาได้สักระยะหนึ่ง ไอ้เจ้าเฟยก็ถามเจ้าหนึ่งครับเฮ้ยมึง มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรตั้งแต่ในป่าแล้วมึงเจออะไรมึงเห็นอะไร มึงเห็นอะไรที่มึง ที่มึงยืนแข็งทื่อ อึ้งอยู่ตรงนั้นนะมึงเป็นอะไรกูเรียกมึงก็ไม่ได้ยิน เจ้าหนึ่งครับ พอตั้งสติได้พอออกมาจากจุดๆที่แบบว่า ใจอยู่ตรงนั้นไม่ได้ฮะพอออกมาได้แล้ว ก็เลยเริ่มคุยกับเพื่อนครับ เฮ้ย ตอนกูเดินออกมากันในป่ากับมึงอะตอนนี้มึงเดินนำหน้าตอนที่กูตกใจอะ กูเห็นหน้ายาย ตรงร้านค้าที่เราคุยกันตอนแรกอะ แม่งลอย แม่งลอยอยู่ตาม จุด ตามพุ่มไม้เดี๋ยวแม่งโผล่มาตรง กิ่งไม้แม่งตรงซอกหินแม่งแม่งแล้วแม่งยิ้มฟันดำแม่ง หลอนประสาท มากเลย แล้วพอ พอไปเจอตรงจุดรถอะ กูเห็นไกลๆอะ กูเห็นแกยืนอยู่หน้าร้าน กูกลัว นั่นแหละครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เจ้าเฟิร์สกับเจ้าหนึ่งนะครับจำจนไม่ไม่ลืมจนวันตายนะครับทั้งคู่รีบขับรถกลับเข้าไปในตัวเมือง แล้วก็ได้ สาบานกับตัวเองว่าจะไม่ทำเรื่องอะไรแบบนี้อีกแล้ว และเพื่อนๆล่ะครับ เคยเดินไปเที่ยวป่า หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรที่แบบว่าเข้าป่าอะไรแบบนี้บ้างไหมครับ เอาล่ะครับขอบคุณที่รับชมรับฟัง คลิปหลอนๆนะครับเรื่องราวหลอนๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเรื่องราวน่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามรับฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ